สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ thaninthrachannel นะคะ วันนี้เป็นเคสน้อง Chanel woc นะคะ ตัวนี้เปิดปากกา นะคะทางด้านหน้าและด้านหลังเลย ถ้ามันเอาไม่ออกจริงๆเนี่ยอาจจะต้อง พ่นสีเนาะแต่จริงๆเหมือนกับว่าลูกค้าเขามีเช็ดมาบ้างแล้วนะคะสีตรงเนี้ย มันจะซีด drop ไปนะคะเวลาเราทำสีเนี่ยก็คือต้องระวังนิดนึงเพราะยังไงสี original เนี่ยมันก็จะดีกว่าสีที่ทำใหม่อยู่แล้วนะคะอาจจะต้องเป็นการกลบสีแค่บางๆนะคะช่วงนี้นะคะเพื่อไม่ให้โดนเส้นด้ายนะคะเฉพาะหลุมสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันก็เฉพาะหลุมสี่เหลี่ยมนี้เนาะเพราะว่าอย่างเวลาเก่งทำชาแนลก็จะทำเป็นหลุมๆไปนะคะตรงนี้ก็ ตอนแรกลูกค้าแจ้งว่า2จุดเนาะจริงๆแล้วมันมีจุดนี้อีกเนาะ นี่นะคะเห็นไหมเอ่ยแต่มันเล็กมากนะคะ ก็ตรงนี้มีสีถลอกไปนิดหน่อยนะคะแต่ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็เดี๋ยวเก่งทำเฉพาะสีให้ลูกค้าละกันเนาะที่ลูกค้าบอกมา โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็ใช้ cotton bud นะคะค่อยๆสะกิดเอาสีออกนะคะเพราะว่าโทนสีเนี่ยมันเป็นสีอ่อนถ้าสมมุติว่า เรา ทำสีไปเลยเนี่ยมันอาจจะกบไม่มิดนะคะ เก่งใช้เป็น cleansing สกิดนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นชัดหน่อยนะคะเพราะว่าด้านหน้ามันค่อนข้างเข้มนะคะ ตัวนี้นะคะเก่งให้ดูหลังจากลงสีพื้นไปแล้วมันก็ยังกลบไม่มิดนะคะเพราะฉะนั้น ที่มันกลบไม่มิดเพราะว่า เห็นไหมคะ ตัวลายคาเวียเนี่ยตัวนูนน่ะสีมันจะเข้มกว่าตามร่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ต้องคล้ายๆลักษณะการเพ้นท์นะคะก็คือกลบไปอีกครั้งหนึ่งเนาะ เท่ากับว่าเราต้องทำสี2 layer นะคะ ก็คือเป็น layer สีอ่อนสีหนึ่งแล้วก็สีเข้มสีหนึ่งนะคะ โอเค ตัวนี้เก่งที่เก่งทำสีไปนะคะ เห็นไหมจะมองจากกล้องเนี่ยจะเห็นว่าตัวเนี้ย texture มันตื้นขึ้นเนาะ ด้วยเหตุที่ว่าเวลาเราลบหมึกออกเนี่ย ตอนแรกอะเก่งไม่ได้คิดว่าจะลบหมึกออกหมดเลย แล้วก็จะทำสีทับไปเลยเนาะ แต่พอลบหมึกไปแล้ว เก่งลบออกไม่หมดแล้วก็ทำสีทับไป พอทิ้งให้แห้งวันหนึ่ง ทิ้งให้แห้งข้ามวันนะคะทีนี้สีของหมึกเมจิอะมันเริ่มซึมขึ้นมาอีก เก่งก็เลยต้องล้างใหม่แล้วก็ทำใหม่ พอทำอย่างเงี้ยประมาณ2รอบเนาะ พอทำไปทำมามันกลายเป็นว่า ตัว texture เนี่ยมันตื้นขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่ เพราะตัวเนี้ยรอยหมึกมันเล็กเนาะ แต่ตัวเนี้ยรอยหมึกมันใหญ่เก่งก็เลยต้องลบเยอะหน่อย แล้วก็อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่ว่าแก้ไขไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมองเนี่ยมันต่างไหม คือด้วยถ้ามองด้วยมุมแบบนี้ก็คือไม่ต่าง แบบนี้ก็ไม่ต่างนะคะ แบบนี้ก็ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ แต่ถ้าเราส่องแบบนี้ก็คืออาจจะเหมือน มีสีเข้มอยู่นิดนึงนะคะ ตรงปลายๆ แต่ความจริงอ่ะ มันเป็นด้วย texture ของหนังด้วยนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้อันนี้ไม่ได้ทำสีเห็นไหมเอ่ย ตามมุมมันก็จะมีสีเข้มเนาะ แต่การมองด้วยตาเปล่ากับการมองผ่านกล้องเนี่ยก็อีกแบบนึง อันนี้เก่งให้ดูงานเนาะ เพราะว่า ตัวเนี้ยอันนี้เก่งอะต้องมานั่งแต้มเม็ดคาเวียร์หมดเลยเนาะ เพราะว่า พอมันตื้นขึ้นแล้วมันก็ไม่สวย texture มันไม่เหมือนกัน แล้วด้วยความที่มันอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ มันก็เลยยากนิดนึงเนาะ ใบนี้เก่งทำหลายวันมากเลยนะคะเพราะว่าทำแล้วก็แก้แล้วก็ทำแล้วก็แก้เนาะแต่ก็คือส่งรูปให้ลูกค้าดูแล้วแหละ ว่ามันเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วก็ด้วยความเงาด้วย จะบอกว่าไงด้วยความเงาด้วยสีด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งอย่างเลยเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ตรงเนี้ยมันเหมือนในหลุมหลุมหนึ่งเนี่ยในช่องช่องหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหมือนมีทั้งหมด4สีด้วยกันเนาะ ก็คือด้านบน สีเข้มนะคะข้างๆสีอ่อนแล้วก็ตรงร่องเนี่ยก็คือจะเป็นสีเข้มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อ๋อจะมีทั้งหมด3สีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำเนี่ย มันก็จะเห็นไหมเอ่ยอันนี้มันก็ยังเห็นรอยอยู่นะ เห็นไหมคะจะเห็นช่วงเนี้ย เนาะ ก็จะเห็นรอยอยู่แต่ถามว่ามันน่าเกลียดไหม ถ้าซูมใกล้ๆเลยอ่ะเก่งก็ว่ามันยังเห็นรอยแตกต่างอยู่แต่ถ้าใช้งานสะพายกับตัวเนี่ยก็คือ ถือว่ามันโอเคดีกว่าที่ว่าตอนที่เปื้อนหมึกมาเนาะ ก็เดี๋ยวไล่เติมอีกนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราเติมข้างบนแล้วก็เราก็ต้องมานั่งเติมตามร่องอีกนะคะแล้วก็เวลามองเนี่ยก็คือมองทั้งหมด4ด้านนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มองหมด4ด้านเนี่ยมันยังไงมันก็ คือถึงมอง4ด้านนะคะมันสีมันก็ยังจะไม่เหมือนกัน 100% เนาะ แต่ก็คือเก่งก็จะทำให้เหมือนที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวร่องคาเวียร์มันก็อีกสีหนึ่งนะคะแล้วก็เม็ดคาเวียร์มันก็อีกสีหนึ่ง อันนี้ได้มานั่งแต้มเป็นเม็ดเม็ดเลยเนาะ โอเคค่ะ ตัวนี้อันนี้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเก่งก็ลงมิงออยนะคะ เคลือบสีนะคะ ตัวด้านหลังเก่งก็ลงไปให้ลูกค้าแล้วเนาะ นวดตรงบริเวณที่ทำสีเยอะหน่อยนะคะ สีมันจะได้กลืนกันเนาะ อันนี้ด้านหลังเก่งทำสีให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ยังไงสำหรับการแก้ไขรอยหมึกนะคะ แล้วก็ทำสีกลบนะคะ อันนี้เป็นเคสแรกเลยที่ว่าเก่งทำสีกลบแล้วก็มันมีสีหมึกซึมขึ้นมาเนาะ หลังจากทิ้งไว้ข้ามคืนเนาะ เก่งก็เลยต้องล้างออกให้หมดนะคะ ล้างหลายรอบหน่อย โอเคค่ะ ก็ยังไงสำหรับใบนี้นะคะ เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย